เรือนใหญ่ไปครับ โอ้โห เรือนใหญ่ไม่พอนะพี่ โบใหญ่ด้วย ดูดิ ดูดิ มันจะขับได้ไหมเนี่ย โอ้โห ระดับนี้แล้วมันต้องขับได้อยู่แล้วสิพี่ คอยดูนะ เดี๋ยวขับให้ดู เอ้ย แรงเลยวะ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะ เฮ้ย ก็แรงอ่ะ ไอ้เหี้ย
ก็แรงอ่ะ
เป็นไงวะพี่ แบบนี้เขาเรียกว่าขับได้ไหมครับ ดูดิ ดูดิ โอ้โห ไปแล้ว จวดเลย จวดเลย น้องทัก โอ้โห แม่งขับเร็วเลยนะ ไอ้ทัก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เพิ่งขับตอนแรกยังไม่เซียน ใจเย็นดี โอ้โห เอ็งก็รีบรีบ โอ้โห พี่ แม่งรถพี่โคตรดึงเลยว่ะ แม่งเบิ้ลทีแม่งโคตรแรงเลยอะ โคตรแรงเลยอะ ไม่เชื่อ พี่นนท์ลองมาขับดู ลองมาขับดู เออ ได้เลย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงขนาดไหน นี่ อู้ ได้อยู่ ได้อยู่ บูทติดแล้วมั้งเนี่ย บูทติดว่ะ บูทติดว่ะ เฮ้ย เฮ้ย บูทติด บูทติด โอ้โห มันแรงเกิน มันแรงเกิน เฮ้ย นนท์ เบาๆ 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 บูทติดแล้วนะ มันแรงนะ ระวังด้วย โอ้โห ระวังรถด้วย ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้น โอ้ ไอ้เหี้ย กูจะรั่ว เบรก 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 ว้าว พี่แซมแม่งเกาะโบมาแรงเลย ผมเอาไม่อยู่เลยว่ะพี่ โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ผมขับไม่ได้หรอก แบบนี้มันแรงเกิน ทัก เอ็งขับเลย เอ็งขับเลย โอ้ สั่นเลย ผมสั่นเลย เออ ก็รถมันแรง ก็เอ็งเป็นคนเกาะ เอ็งน่าจะรู้นะนนท์ว่ามันจะแรงขนาดไหนดูอะ ดีนะไม่พาเอ็งตกคลอง โอ้ เดี๋ยวเซอร์วิสก่อน เซอร์วิสก่อน แม่มตกคลองมาเป็นจังไดเนาะ ลองสตาร์ทเบิ่ง คือบ่ เดอะ เซอร์วิสแป๊บนึง โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ป้า เรา จวดต่อครับ จวดต่อ โอ้โห ไม่เข็ดไม่หลาบครับ ทัก เอาดีๆ เด้อทัก อุ้ย ผมเซียนแล้วพี่ ผมเซียนแล้ว เอ็งขับแค่นี้นะ เอ็งเซียน ดูอะ ดูผมไป ดูผมไป แป๊ด อ้าว มันเป็นหยังอีกละทัก อุ้ย อันนี้มันคันเร่งค้างนิดหน่อยพี่ เดี๋ยว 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 คลายตัวนี้ออกก็หายค้างแล้ว คอยดูนะ นี่ นี่ เดี๋ยวใส่น้ำมันเลี้ยงแกนก่อน เดี๋ยวโบขาด เดี๋ยวโบขาด ไป
เบาๆ เบาๆ ให้มันแซงอะ
โอ้โห มานี่บรรยากาศดีเหลือเกิน อื้อหือ บอกฮาเล่ใหญ่ ป๊าด แต่งตัวเต็มยศ